ปาว ปาว นอกรอบแม่ ปาวมาเว้าให้ฟังว่าระบบเฮ็ดงานมันเฮ็ดจั่งใด เว้านอกรอบเบิ่ง เว้าได้เลย เดี๋ยวสิให้ว่าแนะนำให้ตากล้องเขาจับภาพนะ
ใส่ไมค์เลยบ่
ใส่ไมค์เลย ใส่ไมค์
หรือเว้าเลย ใส่เลยก็ได้เนาะ แม่นบ่เนาะ เออ มา เอาไมค์เลยนะ
ไมค์สิบ่กัดกันบ่ไมค์
โอ้ มาใส่ไมค์หลายช่องเลยเนาะ
อันนั้นหนีบหูก็ได้ อันนั้นหนีบหู
เบิ่งเพิ่นเมียเพิ่นยิ้มเปื่อยๆ ไหม เพิ่นดีใจเพิ่น โอ้ย
ยกขึ้นจัง
ถ่ายเป็นภาพนิ่งไปโพสต์เด้อ
เอาใส่อันใกล้ๆ กันจังหน่อย
ช่องมันช่องมัน เป็นยายบุญเนาะ ไมค์ช็อตกันเนี่ยนะ
ไมค์
หันหัวทางโน้น หันหัวขึ้นไปข้างบน
นี่บ่
ห่างได้คืบ
กันลมด้วยโต๊ด กันลมมาด้วยด้วย
หนึ่งคืบมือ
ได้อยู่
กันลม เอาน้ำแข็งก็บ่หนีบหู คือว่ากิน
อย่าเลย
วางผิด
กดเรคคอร์ดมาด้วย
เอาเลยเด้อ เอาเลยเด้อ
คือลืมหมวก
เข้าไปครับ
คือบ่ใส่คาแรคเตอร์ของเจ้า
เออ บ่แม่นว่าสิไปบ่ล่ะคลิป
หัวล้านไหล
พี่ลองบอกได้ไหม
ร้องเพลงกันหน่อยก็ได้ตัว
เช็ค เทส one one check one two
ตอนอยู่น้ำนี่ผสม
ครับ
เอาพี่ลองก่อน